เฮ้ยคาดเข็มขัดนิรภัยให้ดี ภาพลวงตาชุดใหม่มาแล้ว ประตูเวทมนต์นี้ทำให้คุณอยากกระโดดไปสู่การเดินทางที่ไม่มีสิ้นสุดสู่ศูนย์กลางของทางเดินที่ทอดยาวนี้ แต่รูปภาพนี้เป็นภาพลวงตาแบบนิ่งหรือเป็นแบบวิดีโอแอนิเมชันกันล่ะ คุณว่าไง มันเป็นแอนิเมชันศิลปินพยายามหลอกวิสัยทัศน์ของคุณในการสร้างเอฟเฟกต์จากทางเดินที่ห่างออกไป อย่าได้ลองเลย คุณไม่สามารถหาจุดสิ้นสุดของมันได้หรอก แล้วอุโมงค์สายรุ้งมีสไตล์นี้ล่ะ คุณเห็นการเคลื่อนที่ใดๆที่นี่หรือไม่ อันที่จริงภาพนี้เป็นภาพนิ่ง แต่มันหลอกให้สมองเชื่อว่าบล็อกสีกำลังโผล่ออกมา อย่าเชื่อซิกแซกเลย พวกมันสามารถหลอกสมองคุณได้มากมาย รวมถึงเอฟเฟกต์การเคลื่อนไหวที่ไม่จริงด้วย ดูเหมือนว่ารูปซิกแซกเกลียวนี้กำลังหมุน แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ หากคุณเพ่งสายตาไปที่มุมหนึ่งของภาพนี้ การเคลื่อนไหวจะช้าหรือหยุดลง เห็นไหม ดวงตาของคุณไม่เพียงแต่แก้ไขภาพ แต่ยังทำให้วัตถุหายไปด้วย ลองดูลายรุ้งสวยๆนี่สิ จ้องที่กลางหน้าจอของคุณและพยายามอย่ากระพริบตา หากคุณสามารถทำแบบนี้ได้อย่างถูกต้อง สีรุ้งในพื้นหลังจะค่อยๆหายไป ภาพนี้ไม่ใช่เวทมนต์อะไรหรอก สมองของคุณกำลังหลอกคุณอยู่ โดยทำให้ภาพนี้หายไป วิธีนี้จะส่งผลก็ต่อเมื่อคุณจ้องไปที่ตรงกลางเท่านั้น มาต่อกันเลย คุณเห็นการเคลื่อนไหวใดๆที่นี่หรือไม่ หากคุณใช้เวลาจ้องไปที่ตรงกลางของภาพนี้ ลายนี้อาจจะเริ่มขยับก็ได้ เอฟเฟกต์คลื่นที่คุณเห็นเป็นเพียงแค่การหลอกของสมอง คุณว่ายังไงเกี่ยวกับทางเดินสามเหลี่ยมนี้บ้าง แม้มันจะเป็นภาพนิ่ง แต่คุณอาจรู้สึกถึงการเคลื่อนไหวบ้างหากคุณโฟกัสไปที่ตรงกลางสามเหลี่ยม สิ่งสำคัญคือต้องตั้งศีรษะให้ตรง ลองดูผลงานชิ้นเอกนี้สิ ไม่มีทริคอะไรซ่อนอยู่หรอก มันเป็นภาพลวงตาภาพนิ่งน่ะ แต่ดาวจะเริ่มเต้นถ้าคุณจ้องไปที่กลางภาพนี้ พยายามอย่ากระพริบตา และคุณจะสังเกตเห็นผลลัพธ์ในไม่ช้า ถ้าอยากให้มันหยุด ให้คุณกระพริบตาหลายๆ ครั้ง แล้วบีบเปลือกตาของคุณเบาๆ คุณชอบเพชรไหม ถ้าใช่ คุณอาจจะชอบภาพถัดไป เอาล่ะ เห็นได้ชัดว่าลายหรูๆนี่กำลังเคลื่อนไหวใช่ไหม ใช่แล้วมันกำลังเคลื่อนไหว แต่ไม่ใช่เพราะมันเป็นภาพลวงตา อันที่จริงสิ่งที่คุณเห็นคือแอนิเมชัน มาภาพต่อไปกัน มันทำให้คุณรู้สึกเหมือนกำลังบินอยู่เหนือเมืองขาวดำหรือเปล่า ก็นะ อันที่จริงภาพนี้ไม่ได้เคลื่อนไหวเลย แม้ว่าทิศทางของเส้นเหล่านี้ จะทำให้สมองของคุณคิดว่าภาพ 2D นี้เป็นภาพ 3D แต่จริงๆ แล้วศิลปินแค่เล่นกับมุมมองเท่านั้นเอง งานกราฟิกชิ้นเอกนี้น่าจะเป็นภาพลวงตาใช่ไหม ไม่ ลวดลายนี้เป็นภาพเคลื่อนไหว หากคุณสังเกตเห็นทำได้ดีมาก คุณจะว่ายังไงกับลายวงล้อที่น่าสนใจนี้ มันเคลื่อนที่อยู่หรือเปล่า ลวดลายนี้เป็นภาพลวงตาภาพนิ่งที่ไม่เหมือนกับลวดลายก่อนหน้านี้ คุณสามารถลองหยุดการเคลื่อนไหวได้หากคุณเลือกวงล้อเหล่านี้มาสักล้อ และมุ่งความสนใจไปที่จุดกลางเล็กๆของล้อที่เลือก ลองดูทางเดินที่ไม่มีสิ้นสุดนี้สิ มันเป็นภาพนิ่งหรือภาพเคลื่อนไหวล่ะ เป็นภาพเคลื่อนไหวทำได้ดีมาก ไปกันต่อดีกว่า คุณจะว่ายังไงกับลวดลายนี้ดีล่ะ มันเป็นภาพเคลื่อนไหว หรือเป็นภาพลวงตาอีกกันแน่นะ มันเป็นอีกหนึ่งแอนิเมชันที่สวยงาม ถ้าคุณรู้คุณเก่งมากเลย เกมพัฒนาสมองเกมต่อไปมาแล้ว ลองดูรถ3คันนี้ คันไหนใหญ่ที่สุด และคันไหนเล็กที่สุด คุณจะตอบว่าไงล่ะ อันที่จริงพวกมันมีขนาดเท่ากันทั้งหมด สิ่งที่เรียกว่าทัศนียภาพแบบบรรยากาศสร้างภาพลวงตาของความลึกขึ้นมา และทำให้คุณคิดว่ามันมีขนาดแตกต่างกันไป ลองดูงานศิลปะที่น่างงนี่สิ มันเป็นเกลียวหรือเป็นวงกลมหลายวง มันเป็นวงกลม สมองของคุณอาจจะสับสน แต่การที่เห็นเป็นเกลียวนั้นเป็นเพราะลวดลายที่ตัดกันของวงกลมหลอกตาคุณ แล้ววงล้อขาวดำนี้ล่ะ มันไม่เหมือนภาพที่แล้วเพราะนี่คือเกลียว ลองดูนี่สิ มันกลายเป็นภาพสามมิติหรือยัง หากคุณเพ่งสายตาไปที่ตรงกลางของลวดลายนี้ หลังจากนั้นสักครู่หนึ่ง คุณอาจจะเริ่มสังเกตเห็นการเต้นเป็นจังหวะของสีที่ต่างกัน แม้ว่านี่จะเป็นภาพลวงตา แต่จริงๆแล้วภาพนี้เป็นภาพขาวดำ ทางเดินที่ไม่มีสิ้นสุดถัดไปของเรามาถึงแล้ว เส้นหยักสร้างเอฟเฟกต์การบินที่ยอดเยี่ยมนี้ คุณบอกได้ไหมว่าภาพนี้เป็นภาพนิ่งหรือภาพเคลื่อนไหว นี่คือแอนิเมชัน แต่ถึงแม้ว่าคุณจะหยุดวิดีโอนี้และจ้องไปที่ตรงกลางของหน้าจอ คุณก็อาจจะเห็นการเคลื่อนไหวบางอย่างก็ได้ และผลงานขาวดำชิ้นโบแดงนี้ล่ะ มันเคลื่อนไหวหรือเป็นแค่ภาพลวงตากันแน่ ใช่แล้ว ภาพนี้เป็นแอนิเมชันด้วย ไปกันต่อเลยดีกว่า คุณเห็นการเคลื่อนไหวใดๆภายในทางเดินที่ไม่มีที่สิ้นสุดนี้ไหม มันคือภาพลวงตา ภาพนี้เป็นภาพนิ่ง มาต่อกันเลย คุณจะว่ายังไงดี ภาพนิ่งหรือภาพเคลื่อนไหว แม้ว่าลวดลายนี้จะคล้ายกับภาพลวงตาขาวดำแบบคลาสสิกมาก แต่ทริคของมันก็คือการเคลื่อนไหวนั้นเป็นของจริง มันคือแอนิเมชัน ลองดูอุโมงค์ที่ซับซ้อนนี่สิ มันดูเคลื่อนไหวหรือเปล่า ใช่แล้ว มันคือแอนิเมชัน ตอนนี้ลองหยุดวิดีโอและจ้องไปที่ตรงกลางของภาพนี้โดยไม่กระพริบ ภาพอาจจะเริ่มเคลื่อนไหวเล็กน้อยก็ได้ มาต่อที่ภาพถัดไปกัน คุณเห็นตัวเลขที่ซ่อนอยู่ในลวดลายนี้ไหม ใช่แล้ว มันคือ 532 แล้วภาพนี้ล่ะ มีตัวเลขซ่อนอยู่ไหม มันคือ 417 เยี่ยมมาก คุณเห็นตัวเลขที่นี่หรือเปล่า 8249ไงล่ะ มาต่อกันเลย คุณเห็นตัวเลขใดๆบ้างไหม อันนี้ยากหน่อย เพราะไม่มีตัวเลขเลย แต่มีคำอังกฤษซ่อนอยู่แทน วิกไงล่ะ แล้วลวดลายนี้ล่ะ คุณมองเห็นคำหรือเปล่า หากคุณไม่พบคำใดๆที่นี่ มันก็ดีนะ เพราะไม่มีอะไรเขียนอยู่ไง คุณสามารถอ่านคำในภาพนี้ได้ไหม จอยยังไงล่ะ มีวลีใดซ่อนอยู่ในกล้องสลับลายสวยๆนี่ไหม Be yourself ไปที่ภาพต่อไปกัน คุณรู้ว่าต้องทำยังไง มันเขียนว่า curious คุณเห็นคำอะไรบ้างไหม มีวลีซ่อนอยู่ที่นี่ และมันเขียนว่า keep calm ไปต่อกัน แถบสีเทาในบล็อกสีส้มกำลังเคลื่อนที่ แต่จริงๆแล้วมีวิธีที่ทำให้แถบสีเทาเปลี่ยนสีได้ หากคุณจ้องที่จุดสีดำที่ด้านล่างขวาของหน้าจอ แถบสีเทาจะเริ่มเปลี่ยนสีเป็นสีน้ำเงินหรือสีเขียว ดังนั้นพยายามอย่ากระพริบตา จ้องที่จุดสีดำแล้วมันจะเปลี่ยนสี เห็นไหม มันเป็นสีฟ้าหรือสีเขียวหรือเปล่า ตอนนี้เวียนหัวหรือยัง <laughs> มาพักตาของคุณด้วยภารกิจใหม่กัน ภาพนี้เป็นภาพขาวดำ แต่จริงๆแล้วมีวิธีให้คุณเห็นเป็นสี ให้จ้องไปที่จุดสีดำบนจมูกของผู้หญิงคนนั้นเป็นเวลา 10 วินาที และตอนนี้มองไปที่ผนังของคุณและกระพริบตาหลายๆ ครั้งให้เร็วที่สุด คุณจะเห็นผู้หญิงคนนี้บนผนังของคุณ และคราวนี้มันจะเป็นสีด้วย มาดูฝูงเอโมจิพวกนี้กัน คุณหาเจ้านี่เจอไหม อยู่นี่ไง เยี่ยมเลย มาดูภาพต่อไปกัน คุณเห็นอีโมจินี้ไหม มันซ่อนอยู่ตรงนี้ แล้วอีโมจิพวกนี้ล่ะ คุณหาเจ้านี่เจอไหม สวัสดี อยู่นี่เอง เพิ่มความยากขึ้นมาอีกนิด คุณหาเจ้านี่เจอไหม ซ่อนอยู่ตรงนี้เอง อิโมจิพวกนี้เหมือนกันหมดหรือเปล่า ไม่ เจ้านี้ไม่ควรมาอยู่ที่นี่ ไหนดูซิว่าคุณหาหัวใจท่ามกลางความรกนี้เจอไหม อยู่นี่ไง เจ๋งเลย แล้วเซตนี้ล่ะ คุณหาอิโมจินี้เจอไหม ภาพนี้ยากนิดๆ เพราะไม่มีอิโมจิตัวนี้อยู่ในภาพนี้ไง คุณหาสิงโตท่ามกลางอิโมจิพวกนี้เจอไหม อยู่ตรงนี้ มาต่อกันเลย เจ้าตัวน่ารักนี่อยู่ตรงไหนกัน มันหลบอยู่ตรงนี้เอง ลองดูอิโมจิเหล่านี้สิ หาเจ้าตัวเล็กนี้เจอไหม ฮัลโหล อยู่ตรงนั้นไง ก็นะ ต้องขอบอกว่าทำได้ดีมาก คุณรู้ไหม นักวิทยาศาสตร์อ้างว่าวิธีที่สมองของคุณรับรู้และวิเคราะห์ข้อมูล เปิดเผยบุคลิกภาพของคุณได้มากมาย ดูภาพลวงตาแต่ละภาพเหล่านี้เป็นเวลา 2-3 วินาที สิ่งที่คุณเห็นเป็นอย่างแรกบอกได้มากมายว่าคุณเป็นคนยังไง มาเริ่มกันเลยดีกว่า ภาพที่ 1 หากสิ่งแรกที่คุณเห็นคือต้นไม้ คุณมักจะใส่ใจกับรายละเอียดมากเกินไป แต่คุณเก่งในการเข้าใจถึงอารมณ์ของคนอื่น มันทำให้คุณเป็นคนที่มีไหวพริบ เห็นอกเห็นใจ และหากคุณเห็นคู่รักหันหน้าเข้าหากัน คุณมีตรรกะ ใจเย็น และมีเหตุผล คุณรู้วิธีใช้เหตุผลกับผู้คน แม้ว่าพวกเขาจะอารมณ์เสียหรือกังวลใจอยู่ ภาพที่ 2 ถ้าหากคุณเห็นรถในรูปนี้ แสดงว่าคุณรักอิสรภาพ คุณชอบให้สิ่งต่างๆเป็นไปตามแผนของคุณ ด้วยเหตุนี้จึงเป็นเรื่องยากสำหรับคุณ เมื่อคุณต้องตัดสินใจอย่างรวดเร็ว ถ้าหากคุณคิดว่าเป็นผู้ชายถือกล้องส่องทางไกล คุณมักจะไม่ใส่ใจกับรายละเอียดมากเกินไป แต่คุณจะมุ่งเน้นไปที่ภาพรวม แต่บางทีคุณอาจจะสังเกตตัวอักษร A ก่อน ถ้าอย่างนั้นคุณก็มีความสามารถที่หายากในการมองเห็นสิ่งที่คนอื่นไม่ทันสังเกต คุณมีสัญชาตญาณที่เฉียบคม และคุณก็เป็นคนชอบคิดนอกกรอบ ภาพที่ 3 หากสิ่งแรกที่คุณเห็นคือภาพนิ้วโป้ง2นิ้ว แสดงว่าคุณเป็นผู้นำที่ดี และเป็นผู้วางแผนจัดการที่ยอดเยี่ยม คุณพร้อมที่จะรับผิดชอบ และเข้าใจว่าการกระทำของคุณจะมีผลอะไรบ้าง แต่ถ้าหากคุณเห็นการระเบิดก่อน แสดงว่าคุณมีบุคลิกที่เห็นแก่ผู้อื่น คุณสนใจผู้คน แถมคุณยังต้องการช่วยเหลือพวกเขาด้วย และนี่คือภาพที่ 4 หากคุณสังเกตเห็นลิงก่อน นั่นแหละตัวจริงของผม ล้อเล่น <laughs> คุณเป็นคนอิสระ และการมีพื้นที่ส่วนตัวสำคัญกับคุณมาก แต่ถ้าสิ่งที่คุณเห็นคือเสือ คุณเป็นคนกล้าเสี่ยง คุณเชื่อว่าไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ ถ้าคุณพยายามมากพอ 5. หากสิ่งแรกที่คุณเห็นคือต้นไม้หลายต้น คุณอยู่หน้าพระอาทิตย์ตก แสดงว่าคุณเป็นคนเข้าใจง่ายและสบายๆ หากคุณเห็นใบหน้าของแมว แสดงว่าคุณเป็นคนที่มีความมุ่งมั่น คุณยึดติดกับการตัดสินใจของตัวเอง และคุณก็มุ่งหน้าไปยังเป้าหมายเสมอไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ภาพที่ 6 สำหรับรูปนี้ หากสิ่งแรกที่คุณเห็นคือภาพโครงหน้า แสดงว่าคุณน่าจะเป็น introvert คุณไม่ชอบปาร์ตี้ที่มีเสียงดัง มันทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยล้า ทั้งทางร่างกายและจิตใจ ถ้าคุณเห็นนักเป่าแซกโซโฟน แสดงว่าคุณเป็นคน extrovert คุณชอบการเข้าสังคม และผู้คนต่างๆ ก็อยากจะเป็นเพื่อนกับคุณมาก แต่อย่าลืมพักผ่อนนะ เพื่อป้องกันไม่ให้ burnout 7. หากคุณเห็นธรรมชาติในภาพนี้ ชีวิตของคุณเต็มไปด้วยเหตุการณ์ต่างๆ ในขณะนี้คุณไม่ชอบการทำอะไรเป็นกิจวัตร และเลือกที่จะทำกิจกรรมต่างๆของคุณสลับกัน ด้วยวิธีนี้คุณจะไม่ทำสิ่งเดิมๆติดต่อกันหลายวัน หากคุณสังเกตเห็นใบหน้าที่ซ่อนอยู่ด้านล่างของเฟรมในภาพนี้ แสดงว่าคุณเป็นคนที่มีระเบียบ คุณพบว่ามันยากที่จะใช้ชีวิตโดยไม่มีแผน มันทำให้คุณรู้สึกไม่ปลอดภัย 8. ถ้าคุณเห็นม้าลายชัดเจนมาก แสดงว่าคุณชอบพูดคุย และสนุกอยู่กับการอยู่ท่ามกลางผู้คน การทำความรู้จักคนใหม่ๆเป็นงานอดิเรกของคุณ คุณไม่ชอบทำกิจวัตรที่น่าเบื่อ แต่หากคุณเห็นสิงโตโดดเด่นอยู่ในภาพ คุณชอบวิถีชีวิตที่สงบสุข คุณชอบใช้เวลาดีๆกับเพื่อนๆที่ไว้ใจได้เพียงไม่กี่คนและครอบครัว มากกว่าการอยู่กับคนจำนวนมากเกินไป มันทำให้คุณหมดเรี่ยวแรง ซึ่งนั่นทำให้คุณหลีกเลี่ยงสถานที่แออัด 9. หากคุณเห็นใบหน้าในภาพนี้ แสดงว่าคุณเข้าถึงได้ง่ายและผ่อนคลาย ผู้คนรู้สึกว่าคุณห่วงใยพวกเขา นั่นเป็นเหตุผลที่พวกเขามักจะเล่าปัญหาให้คุณฟัง แต่ถ้าสิ่งแรกที่คุณเห็น คือคนโบกไม้กายสิทธิ์ใส่คนคุกเข่า ถ้าอย่างนั้นคุณก็เป็นคนที่มีความทะเยอทะยาน ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ต้องทำให้ดีกว่าคนอื่นๆ 10. ถ้าเห็นแมวโดดเด่นในภาพนี้ คุณอาจจะไม่ชอบการเปลี่ยนแปลง ผู้คนรู้ว่าพวกเขาพึ่งพาคุณได้ ในขณะเดียวกัน คุณก็มักจะเก็บความรู้สึกและอารมณ์ของตัวเองไว้เป็นอย่างดี แต่ถ้าคุณเห็นใบหน้า คุณเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ คุณรักการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และสัญชาตญาณที่เฉียบแหลมของคุณ ก็ช่วยให้คุณสามารถหาโอกาสได้ทุกๆที่เลยล่ะ และหากสิ่งแรกที่คุณเห็นคือหน้าผา คุณเป็นคนที่สามารถจัดการปัญหาได้ทุกปัญหา ซึ่งเป็นผลมาจากการมองโลกในแง่ดีของคุณ ภาพที่ 11 เป็นแมวตัวใหญ่และจริงจังในภาพหรือเปล่า ถ้าอย่างนั้น คุณเป็นคนที่มองโลกตามความเป็นจริง คุณมองเห็นภาพรวมและช่วยให้จัดการกับปัญหาได้ แต่ถ้ารูปหนูดึงความสนใจของคุณ คุณเป็นคนที่มองโลกในแง่ดี คุณพยายามหาสิ่งที่เป็นแง่บวกในทุกสถานการณ์ และส่วนใหญ่คุณก็จะประสบความสำเร็จซะด้วย 12 หากคุณเห็นใบหน้าของผู้หญิงในภาพนี้ คุณมักจะพึ่งพาสัญชาตญาณของคุณ และมันก็จะไม่ทำให้คุณผิดหวัง คุณยังใส่ใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกรอบตัวคุณอีกด้วย แต่ถ้าคุณโฟกัสไปที่ดอกไม้ล่ะ ถ้าอย่างนั้น คุณเป็นคนที่มักรู้สึกว่าจะต้องทำอะไรให้ช้าลงบ้าง และผ่อนคลายท่ามกลางธรรมชาติ 13 ถ้าใบหน้ากลมน่ารักเป็นสิ่งที่คุณสังเกตเห็นก่อน แสดงว่าคุณเป็นคนที่อ่อนไหวและเป็นมิตร คุณไม่ชอบความขัดแย้ง และพยายามจัดการกับความไม่ลงรอยกันด้วยสันติวิธี แต่หากคุณให้ความสนใจกับนกสองตัว คุณเป็นคนที่ร่าเริงและเป็นมิตร คุณชอบพบปะผู้คนใหม่ๆ 14 ถ้าหากคุณเห็นช้าง แสดงว่าคุณยืนหยัดอยู่ข้างเพื่อน และเคารพครอบครัวของคุณ ผู้คนชอบบุคลิกที่เป็นมิตร และความมีน้ำใจของคุณ พวกเขายังซาบซึ้งที่คุณเป็นผู้ฟังที่ดีด้วย แต่หากคุณพุ่งเป้าความสนใจไปที่หมู่บ้านเล็กๆ คุณค่อนข้างเป็นคนหัวโบราณ คุณชอบวิถีชีวิตที่สงบและเรียบง่ายมากกว่าความวุ่นวายในเมือง 15 ถ้าเสาดึงดูดความสนใจของคุณ แสดงว่าคุณให้ความสำคัญกับความสะดวกสบายและความปลอดภัย มันอาจจะเป็นเรื่องยากสำหรับคุณที่จะออกจากคอมฟอร์ทโซน แต่หากคุณเห็นภาพคนสองคนปรากฏขึ้น ชีวิตของคุณไม่เคยจืดชืดเลย คุณอยากรู้อยากเห็น ชอบการผจญภัยและพร้อมที่จะเปลี่ยนสภาพแวดล้อมได้ในพริบตา แต่ถ้าถามว่ามีใครกระพริบตาน่ะหรอ ไม่เล่นดีกว่า ผมว่ามุกมันแป๊กกันนะ 16 หากคุณสังเกตเห็นผู้หญิงก่อน แสดงว่าคุณชอบวิเคราะห์และรอบคอบ คุณมักเอาการเอางาน ซึ่งทำให้บางคนเข้าใจผิดคิดว่าคุณเป็นคนจิตใจเย็นชา แต่หากคุณเห็นชายชราในแวบแรก คุณเป็นคนที่อ่อนไหวและมีเมตตา คุณยังมีความคิดสร้างสรรค์และมีทักษะทางศิลปะอีกด้วย 17 คุณเห็นจระเข้สองตัวหันหน้าเข้าหากันใช่ไหม ถ้างั้นคุณก็มักจะพยายามควบคุมทุกสถานการณ์ในชีวิตอยู่เสมอ แต่หากคุณสังเกตเห็นนกเป็นสิ่งแรก แสดงว่าคุณเป็นคนที่ไม่รังเกียจที่จะทำตามคำแนะนำจากคนอื่น แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าคุณไม่มีความคิดเห็นเป็นของตัวเองนะ แต่คุณเป็นคนที่พร้อมจะประนีประนอมเสมอ 18 ถ้าคุณให้ความสำคัญกับใบหน้าของผู้หญิงก่อน นั่นหมายความว่าสมองซีกขวาของคุณพัฒนาได้ดีกว่าซีกซ้าย คุณเป็นคนที่มีทักษะด้านศิลปะและมีความฉลาดทางอารมณ์สูง แต่ถ้าคุณเห็นผู้ชายเล่นแซกโซโฟน นั่นหมายความว่าสมองซีกซ้ายของคุณพัฒนาได้ดีกว่า ตรรกะคือจุดแข็งของคุณ คุณเก่งในด้านคิดวิเคราะห์และเรื่องตัวเลข 19 หากคุณเห็นจระเข้ก่อน คุณมีแนวโน้มที่จะเป็นคนเอาการเอางาน และต้องการหลีกเลี่ยงความเสี่ยง บางครั้ง คุณมักจะให้ความสำคัญกับสิ่งเชิงลบที่เกิดขึ้นรอบตัวคุณ เพราะงั้นอย่าลืมพักผ่อนและสนุกกับชีวิตบ้างล่ะครับ หากคุณสังเกตเห็นเรือที่มีคนสองคนแล่นไปตามแม่น้ำ คุณเป็นคนที่ใส่ใจรายละเอียดอย่างมาก คุณมีบุคลิกที่สร้างสรรค์ และสามารถหาทางออกจากสถานการณ์ที่ยุ่งยากได้เสมอ 20 หากคุณเห็นหญิงสาว คุณมีนิสัยร่าเริงและมองโลกในแง่ดี คุณมองเห็นข้อดีของสิ่งต่างๆ แต่บางครั้ง คุณก็อาจจะเป็นคนหุนหันพลันแล่นเกินไป หากคุณสังเกตเห็นหญิงชราก่อน แสดงว่าคุณมีประสบการณ์ชีวิตมากมาย ซึ่งช่วยให้คุณสามารถมองสถานการณ์จากมุมมองที่หลากหลายได้ 21 คุณเห็นเป็ดก่อนใช่หรือเปล่า กาบกาบ งั้นคุณเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ และมีสัญชาตญาณที่แม่นยำ เต็มไปด้วยจินตนาการ แต่หากสิ่งแรกที่คุณสังเกตเห็นคือกระต่าย แสดงว่าคุณมีทักษะการวิเคราะห์ที่โดดเด่น คุณน่าจะเก่งในด้านการเขียน อ่าน และคิดวิธีแก้ปัญหาทุกอย่างอย่างมีเหตุผล 22 หากคุณเห็นกระรอก คุณวิเคราะห์สิ่งต่างๆได้ดีมาก การคิดเชิงตรรกะของคุณ ช่วยให้คุณประมวลผลข้อเท็จจริง และพบวิธีแก้ปัญหาได้อย่างรวดเร็วจนน่าอัศจรรย์ แต่หากสิ่งที่คุณเห็นในตอนแรกคือเป็ด คุณมองเห็นแง่มุมที่สร้างสรรค์จากสิ่งต่างๆได้ดี 23 คนส่วนใหญ่มองเห็นกบในภาพนี้ทันที หากคุณเป็นหนึ่งในนั้น คุณมั่นใจในตัวเองซึ่งนั่นทำให้คุณผ่อนคลาย คุณสื่อสารกับผู้อื่นอย่างตรงไปตรงมา ซื่อสัตย์และจริงใจ แต่ถ้าหากคุณเห็นม้า คุณมักจะพยายามมองให้ลึกถึงความหมายที่ลึกซึ้งของสิ่งต่างๆ คุณมีความคิดเห็นเป็นของตัวเอง และไม่ว่าใครจะพูดอะไร ก็ไม่อาจจะเปลี่ยนใจคุณได้ 24 หากสิ่งที่ดึงดูดความสนใจของคุณเป็นอย่างแรกคือเชิงเทียน คุณเป็นคนที่มักจะมองสถานการณ์โดยรวมเป็นปกติ และหลังจากได้เห็นภาพรวมแล้วเท่านั้นคุณถึงจะเริ่มลงมือทำ แต่ถ้าคุณสังเกตเห็นใบหน้าสองหน้าก่อน แสดงว่าคุณมีความสามารถในการจดจ่อกับรายละเอียด มันเป็นเรื่องสำคัญกับคุณอย่างยิ่งในการอยู่ท่ามกลางผู้คนที่คิดบวก และขอการสนับสนุนจากพวกเขา